สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ในช่วงจอดป้ายสถานีข่าววันนี้น่าสนใจครับ ที่โรงแรมรามาการ์เด้นที่ผมยืนอยู่นี้ทางพรรคเพื่อไทยเขาจัดงานเสวนาในหัวข้อสำคัญ 3 ปีหลังการปฏิวัติรัฐประหาร 19 กันยาประชาชนเสียอะไร หัวข้อก็ชัดเจนนะครับว่าประชาชนเสียอะไร แสดงว่าประชาชนไม่ได้อะไรแน่นอน ตอนนี้เราไปติดตามงานเสวนาและก็พบบุคคลที่หลายคนรอคอยครับ ก้าวข้ามผ่าน 3 ปีมาแล้วสำหรับความชั่วร้ายของการรัฐประหารเมื่อ 19 กันยายนปี 49 ซึ่งคณะผู้ทำการปฏิวัติรัฐประหารในวันนั้น ได้ทำลายล้างกระบวนการประชาธิปไตยลงอย่างย่อยยับ ประชาชนที่ดูเหมือนว่าจะได้รับประโยชน์จากข้อกล่าวหาต่างๆ ที่เหล่าบรรดานายทหารที่อยู่เบื้องหน้าการปฏิวัติ ได้ใช้วาทกรรมที่เป็นคุณกับตนเองและพวกพ้อง เพื่อการปฏิวัติรัฐประหาร เขียนซะสวยหรูว่า รัฐบาลในยุคนั้นมีการคอร์รัปชันไม่ปกป้องสถาบัน เกิดความแตกแยกในสังคม แต่สุดท้ายประชาชนก็รู้ว่า วาทกรรมที่กล่าวอ้างที่ผ่านมาตลอด 3 ปีนั้น เป็นแค่ข้ออ้างของการสร้างความชอบธรรมให้ตนเอง การปฏิวัติทำไปโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่ตามมา ที่เป็นความสูญเสียอย่างมหาศาล ทั้งเรื่องความเชื่อมั่นของนานาชาติ ความชอบธรรมของรัฐบาลภายใต้การกำกับของทหาร การเสียโอกาสทางการแข่งขัน และสุดท้าย ประเทศถอยหลังเข้าคลอง เป็นยุคของความตกต่ำเกินค่าที่จะประเมินได้ ผู้ที่เสียโอกาสมากที่สุด คือประชาชนและประเทศที่เรียกว่าประชาชนคนไทย คือผู้ที่เสียประโยชน์มากที่สุด ส่วนคนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือเหล่านายทหารนักปฏิวัติ ทั้งที่อยู่เบื้องหน้าและอำมาตย์ที่อยู่เบื้องหลังนั่นเอง
ถ้าถามว่าคนไทยได้อะไรบ้าง ผมก็จะพูดแบบแต่ว่าได้อะไรบ้างแล้วกันนะ ก็ได้เศรษฐีใหม่ไม่กี่คนนะซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นยศพลเอกทหารแข็งแรงขึ้นมีอาวุธมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้เพราะว่าดูภาคใต้แล้วก็ไม่ได้ดีขึ้นแย่ลงด้วยนะครับได้รัฐธรรมนูญฉบับปี 50 ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญเผด็จการที่ไม่ได้เคารพอำนาจของประชาชนเลยนะครับ ได้การเมืองที่อ่อนแอเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี้เราบอกว่าการเมืองอ่อนแอทำให้ผู้นำขาดภาวะผู้นำทำให้ไม่สามารถตัดสินใจในปัญหาใหญ่ๆได้ทำให้ประเทศแข่งขันก็ไม่ได้ แล้ววันนี้เราก็เอาย้อนกลับไปอีกเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่ารัฐธรรมนูญปี 40 ทำให้พรรคไทยรักไทยขึ้นมาเป็นรัฐบาลที่เข้มแข็งประชาชนไว้ใจทำงานได้รวดเร็วนะครับก็เป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา ได้หนี้ก้อนโตให้กับประเทศ เพราะว่าประเทศกำลังพัฒนาไปแต่ปรากฏวันนี้ แทนที่หนี้เนี่ยจะเป็นหนี้เพื่อขยายความเจริญของประเทศแต่วันนี้เป็นหนี้ที่มาแก้ปัญหา นะครับหนี้ที่มากระตุ้นเศรษฐกิจแต่ไม่ได้กระตุ้นจริงนะครับ ก็ได้การแตกแยกที่มากขึ้น ซึ่งเขาบอกว่าจะ แก้ปัญหาความแตกแยกเพราะส่วนหนึ่งที่มันเขียนเหตุผลที่หลังเนี่ยจากการปฏิวัติแล้วว่าผมทำให้บ้านเมืองแตกแยกแต่วันนี้แตกแยกมากกว่าเดิม แตกแยกมากขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ แล้วก็ได้กระบวนการยุติธรรมที่สร้างสองมาตรฐานได้อย่างเห็นได้ชัด นะครับเอาให้ชัดๆจัดๆเลยว่า มีคนมาบอกผมครับว่าเขาจะทำเสื้อขาย เสื้อยืดขาย ผมถามว่าจะทำสีอะไรเขาบอกให้ทำเสื้อยืดสีขาวขายครับ แล้วข้างบนเนี่ยจะพิมพ์ตัวหนังสือสีเหลือง บอกว่า มึงทำอะไรก็ไม่ผิด แล้วข้างล่างจะพิมพ์ตัวหนังสือสีแดงว่ากูทำอะไรก็ผิด ที่เขาบอกเขามีอารมณ์ขันแต่ว่าเขาจะทำขาย ก็ฟังดูแล้วก็ ก็น่าสนใจนะครับ ก็เราได้ตัวตนมากขึ้นแน่นอนนะ ได้ตัวตนมากขึ้น เราก็ได้ เห็นว่าข้อกล่าวหาที่ ไม่จงรักภักดีนี่ ใช้ได้ผลมากถึงแม้ไม่จริง นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน3 ปีที่ผ่านมาทหารแข็งแรงขึ้นแต่ตำรวจอ่อนแอลง วันนี้ก็เห็นชัดว่าตำรวจอ่อนแอไปเยอะนะครับ และสำคัญคือโกหกยังได้ผลอยู่ นี่น่าสนใจนะครับเอาละไม่ผมพูดถึงเรื่องอดีต วันนี้ ต้องเข้าใจก่อนว่าประชาชนเนี่ย ทำไมเสื้อแดงถึงมากขึ้นทุกวัน ทำไมผู้เรียกร้องประชาธิปไตย ถึงเป็นผู้เรียกร้องที่มาจากคนซึ่ง หาเช้ากินค่ำ คนรากหญ้า เราคิดว่าเขาไม่รู้เรื่องเลย อันนี้ครับคือสิ่งที่ เกิดขึ้น อย่างเห็นได้ชัดว่ารัฐธรรมนูญปี 40 กับเหตุการณ์หลังการปฏิวัติเนี่ย ประชาชนเขาเริ่มเข้าใจว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงเนี่ย มันกินได้ มันสัมผัสได้ สิ่งที่ รัฐบาลไทยรักไทยได้ทำไปตั้งแต่ปี 2544 เป็นต้นมานั้นเนี่ย 6 ปีเต็ม ประชาชนรู้ครับว่าเงินภาษีอากรของเขาได้ถูกใช้อย่างเป็นประโยชน์ เพื่อเขา และเพื่อการพัฒนาประเทศอย่างจริงจัง เขาเห็นชัดครับเพราะฉะนั้นเขาเลยจึงอยากได้ รัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยรัฐบาลที่มีความเข้มแข็งที่เป็นประชาธิปไตย ไม่ใช่ รัฐบาลที่ ไปชุบเข้ามา ไปช่วยเข้ามา แล้วหลักฐานคอย จะช่วยจัดตั้งรัฐบาลเขาไม่อยากได้อย่างนั้นเขาอยากได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของเขาอย่างแท้จริง ที่หนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่าเทียมกัน แล้วให้อำนาจทุกอำนาจเชื่อมโยงกลับไปที่ประชาชน มีระบบตรวจสอบถ่วงดุลในทุกๆระบบไม่ใช่บางระบบมีอภิสิทธิ์เหนือระบบอื่น แล้วไม่มีการตรวจสอบถ่วงดุล แล้วก็มีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมแทรกแซงองค์กรอิสระแทรกแซงสื่อมวลชน จนทำให้บ้านเมืองเปรียบเสมือนว่า เรากำลังอยู่เมื่อ 40-50 ปีหลังยิ่งกว่า50 ปีที่แล้วด้วยซ้ำมันพอแล้วนะผมว่านะครับก็ขอให้3 ปีเป็นบทเรียน เป็นความเจ็บช้ำที่เป็นบทเรียนราคาแพงแต่เรียนแล้วต้องได้วิชา อย่าเรียนแล้วโง่กว่าเดิม ถ้าเสียค่าเราเรียนแพงๆแล้วเนี่ยต้องได้วิชากลับมานะครับก็หวังว่าเราเสียค่าเราเรียนแพงมาก นะครับ เราเสียค่าเรียน3 ปีแพงมากประชาชนทั้งประเทศเสียค่าเรียน ก็ขอให้ค่าเราเรียนอันนี้มันเป็นปัญญาที่ทำให้เราหันหน้าเข้าหากัน พัฒนาต่อไป เพื่อพัฒนาประเทศให้มันเจริญเร็วขึ้นเพื่อให้ลูกหลานของเราเนี่ยได้เห็นความหวังการอนาคตของเขาบ้าง ก็อย่าให้เขา ต้องถูกใส่ว่าพ่อแม่จนลูกก็ต้องจนตามนะครับก็ย้ำอีกครั้งนะครับที่บิลเกตเคยพูดไว้เกิดมาจนไม่ใช่ความผิดของเราแต่ถ้าตายจนเป็นความผิดของเราแต่ถ้าคนไม่อยากตายจนแต่ต้องตายจนเป็นความผิดของภาครัฐ นะครับขอขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ส่วนนักการเมืองและพรรคการเมืองที่ได้รับประโยชน์ ก็เห็นมีเพียงแต่พรรคประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทย พรรคที่อำมาตย์และทหาร สั่งซ้ายหันขวาหันได้ วันนี้อำนาจทั้ง3อำนาจ ทั้งอำนาจบริหาร นิติบัญญัติและตุลาการ ที่อยู่คู่เมืองไทยมาช้านาน ต้องพังทลายราบคาบ โดยใช้เวลาแค่3 ปี อนิจจาประเทศไทย ทั้งหมดนี้เป็นหัวข้อสำคัญของการเสวนานะครับ จะเห็นได้ว่าประชาชนนั้นมีแต่เสีย แต่ประเทศชาติฉิบหายครับ